อุ้ยข้างหลังเขาทำฟาร์มกันด้วยเพิ่งเห็น เอ้า
มีคนขึ้นสังเวียน
ไม่ทำไมดูฟาร์มมาทำไมไปดูไม่ได้อะ ออกไปดูฟาร์มไม่ได้อะ
ฟาร์ม
เนี่ยเขาปลูกผักกันข้างหลัง โอ้มีคนต่อย เออ
ไม่ปลูกผักได้แท้
เออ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 
โอ๊ย
สวัสดีผู้ชมทุกคนนะครับ ก็อยู่กับ Back four Blood นะครับ part สุดท้ายแล้วนะครับ คือจริงๆตอนแรกก็ว่าจะไลฟ์นะฮะ แต่ว่า มันมีแค่ act เดียวแล้วก็สั้นๆนะครับ ก็เลย อัดมาให้ดูดีกว่าครับ น่าจะสะดวกกว่า โอเคครับ
ไม่ได้จัดเด็กอื่นไว้บีรีนี่แหละช่างหัวแม่ง
เออมี deck เดียวเหมือนกัน login เลย อุ้ย พี่เบน warp ได้
เอสโหลดช้า
อ่าผมมีเบอร์ชาร์จอ้ยู่
พี่เบน warp ได
เอสโหลดช้า
มีเบอร์ชาร์จอยู่
สวัสดีค่ะโอ๊ยใครยิงผมครับ
ในฟินิก
ต้องซื้ออะไรบ้าง
มีสองพันเจ็ด
ซื้อปืนที่จะใช้
ไม่มี
ล็อกอยู่ไหนวะ
Next time, I'll take the bus.
ไหนมีกล็อกไหมเนี่ย
At least we're all in one piece. Can't say the same for Roger.
เบเลต้ากล็อก
Well,
ทำไมรอบนี้ปืนอุบาทจังวะ
โอเค
แต่เบลเยียม
I'll take it.
เอ็ม สิบหก เหรอ เอ็ม ห้า
ทำไมรอบนี้ปืนอุบาทจังวะทำไมมีไอ้ปืนเกวียนนี่ตั้งแต่สามกระบอกวะ
ขอบคุณครับ เทคนายอู
สี่กระบอก
อูซี่
Last chance to take a leak.
ทุเรศ
ไม่มีเอไม่มี
ใจเย็นนะ
เอ เอ ให้ผมเล่นเลย
แล้วก้อยใช้ปืนอะไรอยู่ก้อย
เก็บมาจากพื้นนะ Assault Rifle
เนี่ยแล้วกูก็มีแค่อันเดียว
ใช้อูซี่ก็ได้
ปัดโต๊ะ
ไม่มี shotgun อะ shotgun ดีๆ ไม่มีละ
Don't mind if I do.
ทีมอัปเกรดต่อเราต้องซื้อใช่ไหม
เอ่อ support inventory
เอาเลือด เอาเลือด stamina ด้วยมา
ซื้อหมดแล้ว
ตั้งโอเค เรียบร้อย
หมดตูดหมดตูด
กินยาหนึ่งก ลึบ
Gotta stick a Band-Aid on this.
พร้อม
หมดตูด
Everything we could possibly want, except cleanliness and comfort. They mean this.
พี่ พร้อม
พร้อมครับ
พร้อม
อ๋อ
เย้
แย่แล้วแย่แล้ว
ลงไปเลย
ลงมาเลย
You see that?
ได้ปืนบักโซ
อ่า อือ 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 เมลีเมลี เมลี
พี่เบนนิสัยไม่ดีลงมาเร็ว
Armor here. Go ahead and put that on, hun. Ammo if you need it.
แพ็กโปรตีน เอ เอ โอ้ได้ เอ เอ แล้ว
Don't see anyone's name on it.
อุ้ยอะไรเนี่ยเดี๋ยว
ไม่มีอะไร
ตกใจ
ตัวเองตัวเองยิงที่ยิงที่ตูดตรงปากมันนะ
อ่า
ออก คุ้มกันให้หน่อยคุ้มกันพี่หน่อย
ยิงอยู่ ยิงอยู่พี่อยู่ไหน
โอ้ มันอยู่มุมสุดเลย มันอยู่มุมสุดเลย
อ๋อแต่แต่แต่เออฉันเห็นนะ
โอ้โห
ไอ้เหี้ยตรงนี้ไม่ใช่ที่ยืน ตรงนี้มันที่เกิดมัน
โอ้ my god มันจะตายแล้วมันจะตายแล้ว อืม ล้มหนึ่ง
โอ๊ย ไม่ตายไม่ตาย
โอ้อะไรเนี่ย
โอ้โห my god
ใครมาเกาะหลังเนี่ย ทำไมมันเกิดตรงเนี้ย โอ้โห เอ๋
ก้อยก้อยอยู่ไหนก้อยก้อยก้อย
เปิดกองเปิดกองเปิดกองขอบคุณครับโอ้ อะไรวะเนี่ย โอ้มันอ้วกมันอ้วกใส่มันอ้วกใส่
ออกออกออกไปจากตรงนี้ไปไปยิงตรงนู้น
โว้วรวบ
โอ้ my
มามา
เราเราไม่ต้องยิงไอ้ตัวไอ้ไอ้พวกดอกไม้นี่เราไปยิงไปยิงไอ้ที่มันลอยลอยอยู่
ยิงหนวดยิงหนวดยิงหนวดนะ อือหืออือหืออือหือ เอ๊ะ
กูเห็นคอบอยวิ่งอยู่เปล่าวะ ยิงขวามึง
โอ้
เขายิง
อย่าแล้วล้มละล้มละ
เขายิง
ล้มแล้ว
นะนะนะ
โอเคโอเค
แป๊บนึง
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ชุบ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 
ขอบคุณครับโอ้ โอ้ไอ้นี่
พี่เบนซ์อย่ามาทางนี้พี่เบนซ์เข้าไปอยู่ในเลิฟ
เปิด เปิดเร็ว อือ หล่น อีกอันหนึ่ง โอ้ยมันอ้วกมันอ้วก
เนี่ยอาวุธยิงมันกากอ่ะแม่งได้ขวานขวานนี่โง่ที่สุดในทุกอาวุธเลย
<laughs> โอ้โหเดี๋ยว ไม่มีที่ยืนไม่มีที่ยืน
เปล
เออ
มาเปิดกล่อง supply ครับ
เปิดครับเปิดครับ bandage bandage
ไอพี่เบนซ์ต้องให้พี่เบนซ์ให้ต้องให้พี่เบนซ์ให้พี่เบนซ์ให้แล้วทุกคนจะ
แต่ผมเอากิน
พี่พี่
ขอกิน pain med ก่อน
ได้เลือดเยอะ ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ถึงจะเพนเมดก็เหอะ
Never thought I'd be doing this when I was at Next.
พี่เบนซ์ให้จะได้เลือด
อ่ะ
น้องมี bandage อยู่กับตัวสองอัน
โยนไม้หมด
โมโล
Remember, they can smell blood. Or probably.
เพชรเพชรอยู่ไหนเพชรเพชรเพชร
เพชรเดินไปแล้ว พี่เพชรเดินไปแล้ว
ผมอยู่นี่
นี่คืออะไร
Not really ideal conditions for treatment.
มีพี่เพชรอีกอันหนึ่ง
ก้อยกระสุน
หมดแล้วเหรอวะ
ของที่ตัวน้องหมดละ
หมดแล้วครับ
กระสุนกระสุนแปะแบงลงรู
กระโดดแล้วนะ
ลงรู
ไปเลย
ครับผม
ฮือ
เลย
เอ็น
โอ้โหมองอะไรไม่เห็นเลยโอ้โหอะไรวะหน้าตัวอะไรวะหน้า
รู้แล้วว่า เดี๋ยว มาเป็นตัวเลย
หลังหลัง
กบ โอ้
ยิงตุ่มยิงตุ่ม
ยิงตุ่ม
ตุ่มเป็นร้อนในเหรอ
อยู่อยู่ระหว่างเลนเลนเลนระหว่างระหว่างเลนไว้มันจะพุ่ง
โอ้โหกูสารีบวิ่งหันมาแม่ง
ไม่ใช่
friendly fire
หลบหลบหลบงูไว้
ยิงตูมยิงตูม
โอ
ยิงตุ่มยิงตุ่ม
้ ยิงร้อนในยิงร้อนใน
อืม
ยืนดีๆอย่าไปยืนซ้อนลายกับไอ้ไอ้เส้นเหี้ยนั่น
อยู่อยู่อยู่ลายลายที่มันจะไม่นั่นอ่ะจะไม่จะไม่มีตัวไม่มีงูโผล่มา
โอเค
ไม่
อาปาก ตุ่ม
ตูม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 เอาไปแดก
เฮ้ยเฮ้ยตัวใหญ่โอ้โหมาเมื่อไหร่วะเนี่ย โอ้
ระเบิดผมหมดแล้ว
อาปาก
โอ้
อาปากอาปาก
โอ้
อาปากเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
Not getting back up. Ain't no finer dirtbag killer than
เติมเสบียง
มีต่อ
เติมเสบียงเติมเสบียงมาเติมกระสุนมาเติมกระสุนด่วน
เติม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  ขอบคุณครับ
ไล่ยิงตุ่มมัน
ตุมตุมตุม
อย่าไปยืนหนังขวางง่ามมันนะตายนะ
โอเค
อย่าอย่าโดนพิษมันอะ
พี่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 
เห็นป่ะตุ่มด้านหลังเห็นป่ะ
อยู่ฝั่งนู้นอะเดี๋ยวนะกำลังไป
เราต้อง ไม่ต้องไอ้นั่นกันแล้วต้องเกาะกลุ่มนะ ไปเป็นคู่ก็ได้สองสอง
โอ้ย
อะไรวะเนี่ยอยู่ไหนวะเนี่ย
หลังพี่ระวังหลังพี่
อืม
ตามมาหน่อยตามมาหน่อย
กำลังไปพี่กำลังไปอะไรนำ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 
โอ้ยโอ้ยโดนกระชากโดนกระชากเดี๋ยว
ฮัลโหล ยิงอยู่
โอเคโอเค
ถอย
อยู่โอเค
หลุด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 
อยู่ไหน
ยิงแล้วยิงแล้วยิงแล้ว
เดินเป็นคู่เดินเป็นคู่
กินกินกิน support
โอเค
เวลาเวลาซอมบี้มาใกล้ๆเคลียร์หน่อย
อืม
มามามาถอย
โอ้
การ์ด ดึงไม่ได้ว่ะ
มีไพ่มีไพ่
แตกตุ่มแตก
เอ้
โอ้ยพิษพิษ
กลุ่มล่างไม่แตก
ย
พิษพิษพิษ
ในนี้คือปลอดภัยไหม
ฝั่งนู้นน่ะอ้าวมาอยู่ฝั่งนี้กันหมดเลยเหรอ
อ้าว
ใช่
ตุ่มมันอีกฝั่งมันอยู่ฝั่งนู้น
มันอยู่ข้างล่างครับกลุ่มมันอยู่ข้างล่าง
วนไปเดี๋ยว วนวนวนไปวนไป
อะไร
โอ้หลัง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 เข้าหลังเข้า
ข้างล่างอ่ะ
เรื่องมั้ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลังเข้าเออ
ยิงโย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  โอเค
เย่
เย้
ระวังโดนมันทับ
โอ้
โอ้
มัม
The hell mom
What the hell มัม
พี่ได้ พี่ได้ประโยคนึง
โอ
ไม่ช่วยหมอด้ว้ย
โอ้ล็อกหล่น
How many more of those things do you think are out there?
I don't know, but I intend to find out.
Cut that macho B S.
Somebody's got to do something.
And you're that somebody? So what makes you so special?
You do. All of you. Didn't say I wanted to do it alone, did I?
Hell yeah! <laughs> Fuck you and that silver tongue of yours. Rays of fucking sunshine today, aren't we?
เย้
เย้ จีจี
ไม่ ท่าน
จี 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 จี
ไวจัด
เอา End credit วะนี่
Hey! You forget something? Maybe I should go to Bridgetown. At least they pay.
Are you gonna stay there bitching? Or come get some breakfast?
Always there when they need me, but they ask me what I want. No, no.
มัมแม่งมีปัญหากระด็อกตลอด
Coming! Don't suppose anyone's got any eggs. Oh, and bacon.
ชอบยิงหมอด้วย มัม
Oh, I would kill for bacon.
เอ่อ ด็อก ขี้บ่นนะ
มีปัญหากับทุกคน
ด็อกขี้บ่น
<chuckles>
ด็อกขี้บ่น
มัมยิงทุกคน
ใช่มัมยิงทุกคน
เฮ้ย ได้ revive หนึ่งอีกแล้ว ขอบคุณนะฮะ
เฮ้ย ชุบใครมา
<laughs>
ชุบฉันนี่เอง
<chuckles>
โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ Back four Blood นะฮะ อ่า จริงๆ เรียกว่าจบไหม คือ ถ้า ถ้าตามเนื้อเรื่องมันก็จบแล้วแหละ เพราะมันก็มีอยู่แค่ act หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ แต่ว่าที่เหลือกว่านี้ก็คือเล่นเพิ่มระดับความยากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกที่เข้ามาดูนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ